คนไทยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมีผมที่ฟู หยักโศก ไม่เป็นทรง และยังมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นผมเสียจากการฟอกมาทำสีโฟมมา หรือว่าทำอะไรก็ตามที่หรือม้วนหนีบบ่อยๆ สำหรับคนผมหยักโศกเนี่ยปัญหาที่แก้ยากที่สุดคืออยากทำให้มันตรงแบบถาวรเนาะสำหรับใครที่ไม่อยากจะยืดผมเนี่ยเคราตินก็เป็นหนึ่งทางออกที่ดีที่สุดเลย เพราะว่ามันจะช่วยให้ผมเราเนี่ยตรง แต่ไม่ทำร้ายผมไม่ทำให้ผมเสียมากขึ้น แถมยังเป็นตัวบำรุง มันเป็นทรีทเมนต์ค่ะ แต่เป็นทรีทเมนต์ที่ทำให้ผมตรง เคราตินจะเข้าไปทำงานแบบนี้นะคะ เคราตินจะเข้าไปเกาะบนเส้นผมให้เส้นผมมันหนักขึ้น และทิ้งตัวแบบมีน้ำหนัก ทำเสร็จจะเห็นผลลัพธ์ทันทีนะคะ ผมจะไม่เสียเพิ่มเหมือนยืด จะไม่แตกปลาย ที่สำคัญผมจะมี volume ไม่ลีบแบนค่ะ เราสามารถบอกช่างได้ค่ะว่าต้องการให้มันตรงขนาดไหน เลเวลไหน มันสามารถจัดทรงง่ายมากกว่าการยืดนะคะ ส่วนข้อดีข้อเสียยังไงนั้น เดี๋ยวเตจะมีคำตอบให้ในท้ายคลิปนะคะ เรื่องของผม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของผมนะคะ รายการที่จะพาคุณไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นผมที่คุณอาจจะยังไม่รู้ เตจำ อี พี ไม่ได้ค่ะ ไม่เคยจำ อี พี ได้เลยนะคะ วันนี้เตจะมาตอบคำถามของทางบ้านเนาะสำหรับคำถามที่ถามเตเข้ามาเยอะมากว่าผม แบบไหนที่ทำเคราตินได้เนาะผมที่ทำเคราตินได้เนี่ยมันจะมันจะมีไม่จำกัดนะฮะจริงๆมันทำได้หมดแต่ยกเว้นคนผมตรง เพราะว่าผลลัพธ์ของเคราตินเนี่ยมันทำให้ผมตรงอยู่แล้ว ซึ่งถ้าคนผมตรงอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำนะคะทำไปก็สิ้นเปลืองเปล่าๆแต่ถ้าเราอยากบำรุงให้มันแบบเป็นเหมือนทรีทเมนต์อย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ทำทรีทเมนต์เคราตินได้เนี่ยสามารถทำได้ทุกสภาพเส้นผมเลย แต่ถ้าจะให้ได้คุณค่าให้คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป ให้รู้สึกว่าทำแล้วมันได้แบบได้ผลลัพธ์ แล้วก็ทำแล้วรู้สึกว่าเราคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไป แนะนำว่าเป็นคนที่เป็นผมสภาพแบบนี้นะคะ ผมหยักโศก หรือคนที่แบบผมแบบผมฟอก ผมทำสีหนักๆมาแล้วมันฟู ลักษณะเส้นผมเนี่ยต้องฟู ทำแล้วเนี่ยผมมันจะมีน้ำหนักและก็ตรงขึ้น โดยที่ผมจะไม่เสียเลย และผมจะสุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะ อันนี้จะเหมาะมากสำหรับคนที่แบบกลุ่มกลุ่มนี้คือกลุ่มหลักเลยที่เคราตินผลิตออกมาคือทำให้คนกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ทำได้เลยนะคะ แต่ปัญหาของเขาคือเขาจะอยู่ได้ไม่เหมือนยืด เขาจะแบบอยู่ได้เต็มที่ก็ประมาณ สองถึงสาม เดือน มันก็จะเริ่มกลับมาเป็นสภาพเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจนะครับ แต่ว่า ความรุนแรงหรือการทำให้ผมเสียเขาจะไม่มี เขาจะบำรุงอย่างเดียวเลย ไม่มีเคมีที่ทำให้ผมเสียเลยในเคราตินนะฮะ ส่วนผลิตภัณฑ์เคราตินมีแบบหลายชื่อหลายแบรนด์ แล้วแต่ แถวบ้านใครมีแบบไหนก็ลองไปศึกษาดูนะคะ ว่าทำที่ร้านแล้วเขามีบริการเอ่อชื่อของผลิตภัณฑ์เนี่ยมีชื่ออะไรบ้างเนาะ ส่วนที่ร้านเตเตจะใช้เป็นที่เตเคยบอกไปว่าก็คือ Brazilian Blowout กับ Keratin Complex นะครับ เป็นเอ่อเคราตินที่นำเข้าเจ้าแรกในไทย เตจะใช้ตัวนั้นทำให้ ส่วนใครที่ อยากรู้ว่าเคราตินกับยืดผมแตกต่างกันยังไง เตมีเคยเตเคยบอกไปแล้วนะครับ ในคลิปในในคลิปเรื่องของผมน่าจะ อี พี ที่ ห้า หรือเปล่าไม่แน่ใจ มันจะมีเตจะมีบอกอยู่ว่าเคราตินกับยืดแตกต่างกันยังไงเนาะ ง่ายๆเลย ยืดเป็นเคมี เคราตินเป็นทรีทเมนต์แต่ให้ผลลัพธ์เหมือนกันคือตรง แต่ยืดมันจะถาวร ถ้าเราไม่ตัดทิ้งหรือดัดผมมันก็จะไม่หาย มันก็จะตรงอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเป็นเคราตินเนี่ย สระไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มหลุดนะครับ และข้อดีข้อเสียที่เทียบกันได้ก็คือ ยืดจะทำให้ผมเสียมากขึ้นนะฮะ ไม่มากก็น้อย แล้วก็เคราตินเนี่ยจะทำให้ผมดีขึ้น นั่นคือข้อดีแต่ข้อดีกับข้อเสียแตกต่างกันนะ ยืดทำให้ผมตรงเหมือนกัน แต่ผมมันจะเสียมากขึ้น ไม่มากก็น้อย แต่เคราตินเนี่ยเราทำกี่ครั้งก็ได้ต่อเดือน หรือจะแบบทำถี่แค่ไหนก็ได้ผมมันจะไม่เสียมากขึ้นนะฮะ ผมมันมีแต่จะดีขึ้น แต่ราคามันเท่ากัน มันจะแบบไล่เลี่ยกันเลย จริงๆร้านเตะราคาเท่ากันเป๊ะเลย เคราตินเท่าไหร่ยืดก็เท่านั้น ผมยาวแค่ไหนก็เท่ากันหมดเลย แต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าเคราตินเนี่ยมันจะไม่อยู่ถาวร ยืดมันอยู่ถาวร มันแตกต่างกันแค่นี้นะคะ ยังไงถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับเส้นผมเนี่ย ก็กดติดตามช่องคุณสิทธิพงศ์ไว้นะคะ ยังไงทิ้งคำถามและกดติดตามไว้เดี๋ยวเต็มมาตอบค่ะ สำหรับวันนี้มีสั้นๆแค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณที่เข้ามาดูและก็ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ